สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายน้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับนะคะ โดยครูแอนนะคะ นางสาว Kitiya Rotchat เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ความหมายของการเปรียบเทียบนะคะ การเปรียบเทียบหมายถึงการนำจำนวนสองจำนวนมาเปรียบเทียบกัน เพื่อให้รู้ว่าจำนวนนั้นมีค่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักเครื่องหมายกันก่อนเลย เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เครื่องหมายน้อยกว่าจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะ จะหันปลายแหลมๆไปทางซ้ายมือนะคะ ซึ่งสิ่งของหรือตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือของเราจะมีค่าน้อยกว่าสิ่งของหรือจำนวนตัวเลขที่อยู่ทางขวามือเรา โดยหากเราจะเปรียบเทียบกับตัวเลขสองตัวเลขเช่น สิบเอ็ด กับ สิบสอง จะเห็นได้ว่า สิบเอ็ด มีค่าน้อยกว่า สิบสอง ดังนั้นเราจะเขียนแทนด้วยเครื่องหมายน้อยกว่า จะได้เป็น สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบสอง นะคะ เครื่องหมายต่อไปเป็นเครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายมากกว่า ก็จะหันไปแหลมมาทางขวามือนะคะ สลับกันกับเครื่องหมายน้อยกว่าเมื่อกี้ ซึ่งสิ่งของที่อยู่ทางซ้ายมือเราจะมีค่ามากกว่าสิ่งของที่อยู่ทางขวามือของเรานะคะ โดยหากเราจะเปรียบเทียบจำนวนตัวเลขสองตัวเลข เช่น สิบห้า กับ สิบสี่ เราจะได้ว่า สิบห้า มีค่ามากกว่า สิบสี่ จะได้เป็น สิบห้า มากกว่า สิบสี่ นะคะ ต่อไปเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เครื่องหมายเท่ากับจะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งเครื่องหมายเท่ากับจะใช้กั้นระหว่างจำนวนสองจำนวนที่เท่ากับ ก็คือจำนวนซ้ายกับจำนวนขวา มีจำนวนเท่ากันนั่นเองนะคะ เช่นหากเราจะเปรียบเทียบตัวเลขสองตัวเลข เช่น ยี่สิบ กับ ยี่สิบ เราจะเห็นได้ว่า ยี่สิบ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ก็จะเขียนได้เป็นแบบนี้เลย อ่านว่า ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ค่ะ คุณครูมีวิธีง่ายๆในการจำและเข้าใจเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่ามาให้นักเรียนนะคะวันนี้ สมมุติว่าเรามีจระเข้ตัวหนึ่งมันหิวมาก แต่มีข้อแม้ว่าเมื่อมีเลขสองจำนวน จระเข้ของเราจะหันไปกินจำนวนที่มีค่ามากเสมอ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวน สิบเอ็ด กับ สิบสี่ โดยจระเข้จะอ้าปากกินจำนวนที่มากกว่าเท่านั้น ซึ่ง สิบสี่ มีค่ามากกว่า สิบเอ็ด อ่า เราจะได้เป็นแบบนี้นะ นักเรียนสังเกตไหม จระเข้มันจะอ้าปากไปทางเลข สิบสี่ ที่มีจำนวนมากกว่า ก็คือจะแทนได้ว่า สิบเอ็ด มีค่าน้อยกว่า สิบสี่ นะคะ เราก็จะใส่เป็นเครื่องหมาย น้อยกว่า อ่านว่า สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบสี่ ค่ะ
มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวน สิบเจ็ด กับ สิบห้า โดยจระเข้จะอ้าปากกินจำนวนที่มีมากที่มีค่ามากกว่าเท่านั้น สิบเจ็ด มีค่ามากกว่า สิบห้า ก็จะได้เป็น เห็นไหมจระเข้ก็จะอ้าปากไปกินฝั่งเลข สิบเจ็ด หรือเราจะแทนเป็นเครื่องหมายก็จะได้เป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะ อ่ะ ก็จะอ่านได้ว่า สิบเจ็ด มากกว่า สิบห้า ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบโดยการใช้รูปภาพนะคะ ครูมีรูปภาพให้สองฝั่งนะ ฝั่งซ้ายเป็นรูปกล่องของขวัญ ฝั่งขวาเป็นรูปดอกไม้ เรามาช่วยกันนับนะ ฝั่งกล่องของขวัญ คุณครูนับได้ทั้งหมด สิบสาม ส่วนฝั่งดอกไม้ คุณครูนับได้ สิบเอ็ด นะคะ อ่า นักเรียนดูเราจะใช้เครื่องหมายอะไร เราก็จะใช้เครื่องหมาย นักเรียนจำได้ไหม มากกว่านะ เพราะว่าถ้าฝั่งไหนที่เยอะกว่าจระเข้ก็จะกินฝั่งนั้นเนาะ มันก็จะอ้าปากไปฝั่งนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนแทนได้ว่า สิบสาม มากกว่า สิบเอ็ด สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบคลิปของการเรียนเรื่องเปรียบเทียบไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ